โอเคก็เข้าสู่ paper กันนะครับ ก็มี KBANK นะครับ ก็เป็นอัปเดตกับทาง ซี อี โอ ก็มาพูดถึงแผนงานเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าภาพรวมก็เราก็ยังค่อนข้างเป็นในเชิงของเฝ้าระวังกึ่งๆ negative นิดนึงละกัน เราก็มองว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่เขาจะมาเคลียร์ เอ็น พี แอล นะครับ แล้วก็ตัว NIM เนี่ยคงจะคงที่ได้ถ้าเกิดธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ลดดอกเบี้ยก็คงจะทรงๆไป แต่ว่าพวก credit cost ต่างๆ ซึ่งเราก็ยังกังวลอยู่นะครับทางแบงก์เนี่ยก็มองว่าจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่ว่าเราก็มองที่ประมาณสัก สองร้อย นะครับแล้วก็ค่อนข้างมองในเชิงแบบ conservative ขึ้นมาอีกนิดนึง เงินกู้ก็โตประมาณสัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นตามปกติของแบงก์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาก็จะเฝ้าระวังพวกเงินกู้ที่เป็นดอกเบี้ยสูง เพราะว่าก็มีโอกาสที่จะ default มากกว่าอะไรเงี้ยครับก็ระวังมากขึ้นก็อาจจะไปเน้นพวก yield ที่อาจจะไม่ได้สูงแต่ว่า secure มากกว่านะครับ OPEX เนี่ยก็คงอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลางๆ แต่ว่าพวก ไอ ที ที่ทุกคนกังวลกันเนี่ยก็คาดว่าปีนี้จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพัน ก็ตีเป็นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ OPEX ก็ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่คนก็กังวลว่ามันมีโอกาส overshoot หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตาต่อเหมือนกันนะครับ แล้วก็พยายามที่จะมี เรียกว่ากลยุทธ์ต่างๆ ที่จะทำให้ อาร์ โอ อี เนี่ยกลับไปสู่ สอง หลักนะครับ ก็ตั้งเป้าไว้ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็ภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างกลางๆ ไม่ได้มีประเด็นที่ เรียกว่าตื่นเต้นขนาดนั้น แล้วก็ยังมีdownside อยู่นิดหน่อยว่าเรามองเรื่อง Credit Cost เนี่ยน่าจะน่าจะสูงกว่าที่ธนาคารคาดนะครับ ก็เป็นแค่ถือนะครับ KBANK Target ก็อยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เหมือนเดิมนะครับ อีกตัว SISB นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าตัวนี้ก็เป็น top pick ของเรามาแทบจะตลอดเลย แล้วก็ recommend buy มาตลอด ก็เป็นข่าวดีอีกครั้งก็ไตรมาสสี่เนี่ยกำไรจะอยู่ประมาณ สองร้อยสาม ล้าน ก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นไปตามเรียกว่าตลาดก็มีมุมมองในเชิงบวกกับตัวนี้อยู่ตลอดเวลา ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็กำไรที่ หกร้อยสี่สิบหก ล้านเนี่ยบวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year เลย ก็ถือว่าดีกว่าที่คาดไว้เล็กน้อยนะครับ หลักๆเนี่ยมาจากนักเรียนนะครับ เพราะนักเรียนเพิ่มขึ้นประมาณสักพันกว่าคนเลยนะครับ ก็อยู่จบที่ประมาณเกือบ สี่พันสองร้อย คนในปี สองพันยี่สิบสาม ก็ค่าเทอมเฉลี่ยก็เพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ก็มีการเลื่อนชั้นเอยแล้วก็มีการปรับค่าเทอมด้วย ก็ภาพรวมก็ทำให้ไอตัวค่าเทอมเนี่ยบวกขึ้นมานะครับ นักเรียนเพิ่มขึ้นทุกสาขานะครับ ภาพรวมก็ถือว่ายังเป็น in line ยังค่อนข้างดีจำนวนนักเรียนเนี่ยถือว่าเป็นในเชิงบวก แล้วก็เรื่องของฟรีวีซ่าของจีนเนี่ยก็อาจจะทำให้เรียกว่าภาพรวมของการกระตุ้นไปที่จีนเนี่ยซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของ SISB เนี่ยอาจจะมี sentiment ในเชิงบวกตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เราก็เลยมองแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะทำได้ดีกว่าที่เราคาดก็เลยมีการปรับประมาณการเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ต่อปีใน สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับ อย่างนี้เราก็ยังยังแนะนำซื้อนะครับ แล้วก็ปรับเป้าขึ้นเป็น สี่สิบสองจุดห้า บาทด้วยนะครับ จากเดิม สามสิบเก้าจุดห้า ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เรายังชอบอยู่นะครับ อีกตัวเป็น OSP นะครับ อันนี้ก็สั้นๆว่าภาพรวมเนี่ยกำไรอาจจะดูไม่ค่อยดีนักนะครับแต่ถ้าเรารวมรายการพิเศษเข้าไปเนี่ยมันก็จะโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่าลดลงค่อนข้างเยอะเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วถ้าไม่รวมเรื่องของกำไรพิเศษ รายการพิเศษประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านเนี่ยก็ทำให้กำกำไรหลักของเขาจะอยู่ประมาณเกือบๆหกร้อย ล้าน อันนี้ก็บวกได้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ถือว่าค่อนข้างโอเค แต่ก็การฟื้นตัวช้ากว่าที่เราเคยคาดการไว้เล็กน้อยนะครับ ทั้งปีจะอยู่ประมาณ สองจุดสาม พันล้านกำไรนะครับ บวก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ต้องบอกว่าเป็นปีที่เขาพลิกฟื้นแหละ แต่ว่าการพลิกฟื้นเนี่ยมันต่ำกว่าที่เราเคยประมาณการไว้นะครับ แล้วก็ภาพรวมเนี่ย ไอตัวยอดขายเครื่องดื่มเนี่ยถือว่าลดลงประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Functional Drink ซึ่งเป็นตัวตัวที่ margin ค่อนข้างดีเนี่ยก็ลดลงถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เลยเป็นเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้การฟื้นตัวของเขาเนี่ยเรียกว่าดีแย่กว่าที่เราเคยคาดการไว้ เรามีการปรับประมาณการลงประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับสำหรับ OSP คำแนะนำเนี่ยยังเป็นซื้อแต่ว่าเป้าเนี่ยปรับลดลงเหลือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับจากเดิม สามสิบสาม บาท ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่อาจจะการฟื้นตัวอาจจะช้ากว่าในกลุ่มเครื่องดื่มโดยภาพรวมนะครับ เพราะกลุ่มเครื่องดื่มเองก็ตัวหลักๆที่ยังค่อนข้างดีก็จะเป็นเซเป้กับอิชินะครับ แล้วก็คาราบาวที่ฟื้นตัวกลับมาได้ดีนะครับไอ้ตัวนี้ก็อาจจะ laggard กับเพื่อนๆหน่อยในการฟื้นตัวครับ